อ่ะมาดูอีกหนึ่งประเด็นสำคัญเป็นประเด็นใหญ่ที่ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับตัวของ บี ที เอส ด้วยนะครับ
ครับ
นั่นก็คือล่าสุด กรณีที่นายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรได้มีการสั่งการ ให้กระทรวงการคลังและกระทรวงคมนาคม ไปร่วมกันศึกษานโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ครับ
ว่าจะใช้วิธีการอย่างไรให้เกิดความคุ้มค่าทางการเงินมากที่สุด รวมถึงแหล่งเงินจะมาจากที่ใดบ้าง
อือหือ
ซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องรีบดำเนินการโดยเร็ว เนื่องจากเป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลได้มีการแถลงต่อรัฐสภา และถือเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการเดินทางให้กับประชาชนด้วย
อืมอืม
เอาแล้วนะฮะก่อนหน้านี้ก็ที่มี
ครับ
ข่าวออกมา
อ่า
ก็เริ่มจากงาน Vision for Thailand
อ่าใช่
ที่คุณทักษิณชินวัตรก็ได้แสดงวิสัยทัศน์นะฮะเป็นในลักษณะของการให้ข้อเสนอแนะ
อืม
นะฮะ
ครับ
ซึ่งก็มีการพูดถึงประเด็นในเรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท
อืม
แล้วก็การจัดตั้งกองทุนในลักษณะที่เป็น Infrastructure Fund
ครับ
ขึ้นมารองรับการดำเนินนโยบายตรงนี้
อืม
นะฮะก็เสนอแนะว่าเนี่ยมันเป็นหนึ่งในแนวทางที่ทำได้
อ่า
แล้วก็ภายหลังนั้นทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณสุริยะ
ครับ
จึงรุ่งเรืองกิจนะครับแล้วก็ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีด้วยก็ได้ออกมาคอมเมนต์ในเรื่องนี้
อืม
นะฮะถึงแนวทางสำหรับการดำเนินการ
อ่า
ก็ แว่วๆ
ครับ
ว่าจะเป็นการตั้ง Infra Fund
อ่าอินฟราฝันขึ้นมา
แล้วก็มีการระดมทุนผ่านการขาย ไอ พี โอ
อ่าใช่
ถูกไหม
ครับ
ทีนี้มันก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าทำเป็น Infra Fund แต่เก็บแค่ ยี่สิบ บาทคือไอ้สิทธิ์ในการเก็บค่าโดยสารมันจะไปอยู่ที่กองทุนถูกไหม
อ่าใช่ใช่
ก็จะลักษณะเดียวกันกับตัว บี ที เอส จี ไอ เอฟ
อ่าใช่
ทีนี้ถ้าเก็บแค่ ยี่สิบ บาทแล้วมันคุ้มไหม
อืม
เพราะกองทุนเนี่ยต้องออก
ครับ
ไอ พี โอ ระดมทุน
ครับ
จาก Public
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็เอาเงินที่ได้มาไปเวนคืนสัมปทาน
ครับ อือหือ
รถไฟฟ้าสายสีต่างๆมาจากเอกชน
อ่า
ซึ่งก็โอเควันนี้ประเมินกันน่าจะอยู่ที่หลักประมาณสักแสนแสนกว่าล้าน
ครับ อ่าใช่
ใช่ไหมฮะคือหลายคนมองว่าอุ้ยถ้ารวมทุกโครงการหลายแสนล้านรัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหนอย่าลืมว่าหลายโครงการที่มันเป็นสัมปทานเนี่ย
อือหือ
มันเป็นการลงทุนในลักษณะที่เป็น พี พี พี
อ่าใช่
ใช่ไหมคือรัฐเอกชนร่วมกันลงทุน
อ่าใช่
แล้วรัฐเองเนี่ยส่วนใหญ่จะลงทุนในด้านงานโยธา
ใช่
ไปทั้งหมดแล้ว
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นไอ้งานโยธาเนี่ยมันก็จะคิดเป็นมูลค่าส่วนใหญ่
อืม
ของโครงการทั้งหมดนั้นรัฐเนี่ยลงทุนไปส่วนหนึ่งแล้ว
อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
แล้วมันเหลืออีกไม่เยอะหรอก
อ่าถ้าจะซื้อกลับเข้ามาก็แค่ในส่วนที่เอกชนลงทุนเท่านั้นเอง
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ
อืมอ่า
งานระบบ
อ่าระบบรางหรือว่า โอ เอ็น เอ็ม
อ่าหรือขบวนรถ
อ่าขบวนรถ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็นู่นนี่นั่นจิปาถะ
อือหือ
เล็กๆน้อยๆแต่งานใหญ่โยธารัฐลงไปแล้ว
อ่าละลงไปแล้วใช่
ใช่ไหมฮะโอเคงั้นโมเดลมันจะอยู่ประมาณนี้แต่ก็เป็น
ครับ อือหือ อืม
การคอมเมนต์
อือฮึ
ของรัฐมนตรีสุริยะที่ออกมาแต่ยังไม่ได้มีแนวทางใดที่มันเป็นทางการหรือชัดเจน
ครับ อืม
แต่เมื่อวานนี้จากการประชุมครม.นะฮะแล้วนายกรัฐมนตรีท่านสั่ง
อืม
ให้กระทรวงการคลังกับกระทรวงคมนาคมไปเดินหน้าในเรื่องนี้ฉะนั้นก็น่าติดตามดูนะฮะ
ครับ
ว่ามันจะมีแนวทางออกมาอย่างไรต่อไปแต่ก็มีคอมเมนต์มาล่าสุดด้วยใช่ไหมฮะจากคุณสุริยะ
อืม ครับ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็บอกว่าที่ผ่านมาได้มีการจัดเก็บรายได้ ยี่สิบ บาทตลอดสายมาแล้ว ในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีแดง และก็สายสีม่วงนะครับ ซึ่งซึ่งทั้งสองสายเนี่ยก็เป็นการดำเนินของรัฐบาลจึงสามารถทำได้ทันที ทำให้ผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทางนายกรัฐมนตรีต้องการให้ดำเนินการต่อเนื่องในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นเป็นของรัฐบาลหรือสายทางที่เป็นสัมปทานของเอกชนนะครับ
อืม
คุณสุริยะก็บอกเพิ่มเติมนะครับว่าโดยในส่วนของการดำเนินงานนั้น กระทรวงการคลังจะเป็นผู้รับผิดชอบศึกษาเรื่องการจัดตั้งกองทุน เพื่อซื้อคืนสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าจากเอกชน ขณะที่กระทรวงคมนาคมมีหน้าที่สนับสนุนข้อมูลต่างๆให้แก่กระทรวงการคลัง เพื่อนำมาพิจารณา ทางการเงินว่าแต่ละสายทางต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อคืนนะครับที่จะเหมาะสมเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นการตั้งอย่างที่เราพูดคุยกันนะครับกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานที่มีลักษณะคล้ายเป็นลักษณะกองทุนระยะยาว ซึ่งมีรายได้จากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดนะครับและรายได้จากค่าโดยสารมาเป็นค่าใช้จ่ายเป็นผลตอบแทนให้กับนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนนะครับ
ค่าโดยสารมาจ่ายเป็นผลตอบแทนให้กับนักลงทุน
อ่านะครับ
อ่า keyword เนี่ยมันก็คงจะอยู่ที่คำว่ากองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน เพราะอันนี้มันเป็นชื่อเฉพาะนะ
อ่า อ่าใช่ครับ
เป็นชื่อเฉพาะถ้าบอกกองทุนรวม
อืม อือฮึ
นั่นหมายถึง mutual fund
อ่าใช่
นะโครงกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน
<laughs> ครับ
นั่นก็คือ infrastructure fund
อือฮึ
infrastructure fund เป็นชื่อเฉพาะของกองทุนอย่างเช่นอะไรฮะ ดี ไอ เอฟ
อ่า
สาม บี บี ไอ เอฟ
อ่าใช่
อี แก อี เอฟ
อ่า ที ไอ เอฟ ไอ เอส
เอ่อ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ ใช่ไหม Thailand Future Fund
อ่า อ่าใช่
บี ที เอส จีไอ
อ่า
เอฟ ก่อนหน้านี้
อ่าใช่
มี Super อี ไอ เอฟ
อ่าใช่นี่นะฮะ
อ่าฉะนั้นพอมันเป็นกองทุน ประเภทนี้เนี่ย
ครับ
นั่นหมายถึงมันก็จะต้องมีการระดมทุน
อืม
ผ่านการขาย ไอ พี โอ
อ่าใช่ ครับอือฮึ
นะผมว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะชัดเจน
อือฮึ
แล้วไปนั่งคิดตีลังกาคิดนอนคิดดูแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ใช้วิธีนี้
อือฮึ
มันคงจะไม่มีแนวทางอื่นอีกแล้วล่ะ
อืมอืม
อย่างไรเสียมันต้องเป็นกองทุนรวมที่เป็นกองทุนรวมระยะยาวทีนี้กลับมาที่เรื่องของผลตอบแทน
ครับ อืม
นะที่กองทุนนี้จะได้
ครับ
นั่นก็หมายถึงผู้ถือหน่วยลงทุน
อือฮึ
จะได้นะฮะเมื่อสักครู่พี่สุประชัยบอกมันมีอยู่สองส่วนหลักๆหนึ่ง
อ่า ครับครับ
คือค่าธรรมเนียมรถติด
อืม
ที่ภาษาสากลเนี่ยนะฮะก็เรียกกันว่า congestion fee นะ
อืม
สองเนี่ยจะเป็นรายได้จากค่าโดยสาร
ครับ
ที่เราตั้งเป็นประเด็นว่าเอ๊ะถ้าค่าโดยสารแค่ยี่สิบบาท
อืม
ใช่ไหมเพราะนายกแพทองธารท่านจะให้ทุกสาย
ครับ
มันยี่สิบบาท
อืม
เหมือนกับเส้นอะไรฮะปัจจุบันก็คือสีแดง
ก็คือสีสีแดงกับสีม่วง
อันนี้เขาเก็บยี่สิบบาทอยู่แล้ว
ยี่สิบบาทอยู่แล้ว
แต่มันเป็นสองสายที่รัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ
อืม
จึงสามารถทำได้ทันทีทีนี้พอไปที่เอกชนแล้วนายกแพทองธารจะเอายี่สิบบาททุกสาย
ใช่ อืม
คำถามคือแล้วกองทุนจะคุ้มไหม
อืมอืมถ้ายี่สิบบาทกองทุนเบื้องต้นนะ
อืม
ดูแล้วไม่คุ้มถ้าเฉพาะแค่โดยสารนะ
เพราะเอกชนเนี่ยเขาบอกปัจจุบันแม้เขาจะมีธุรกิจพาณิชย์อะไรอื่นๆด้วยเขาก็ต้องเก็บ
อืม
ห้าสิบหกสิบ บาทเพื่อให้มันคุ้ม
อ่าใช่ใช่
ฉะนั้นยี่สิบบาทนี่มันไม่คุ้มแน่นอนอ่ะแล้วทำยังไง
อ่าไม่คุ้มก็เนี่ยไอ้ส่วนที่สองค่าธรรมเนียมรถติด
เป็นที่มาของค่าธรรมเนียมรถติด
อ่าใช่
และค่าธรรมเนียมรถติดนี่มันเก็บกันยังไง
เขาเก็บว่าใครเข้าเมืองไง
รถที่เดินทางเข้ามา
ในพื้นที่ในพื้นที่เมือง
ในพื้นที่เอ่อเรียกว่าใจกลางเมือง
อ่าใจกลางเมืองที่กำหนดอ่าประมาณนั้น
ที่นี่มันจะเก็บกันยังไงล่ะ
เอ่อก็ต้องดูว่า ไอ้ไอ้ค่าเก็บเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเก็บคันละเท่าไหร่
อ่า
อ่าแต่มีการเก็บตรงเนี้ยเข้ามาสู่ในกองทุน
มันอาจจะการเป็นการเก็บผ่านการต่อทะเบียนเลยไหมคือเหมาไปเลย
อ่า อ่าเออ
คงมันคงไม่ใช่ลักษณะของการมาตั้งด่านเก็บ
อ่าไม่ใช่ละมันจะต้องเป็นเป็นเป็นรายปีรายเดือนก็ว่ากันไป
อ่าซึ่งโมเดลตรงนี้เดี๋ยวมาดู
นะครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูนะครับ
นะแต่ก็มันจะเป็นลักษณะเกลือจิ้มเกลือ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็รถเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะรถติด
อ่าใช่
ฉะนั้นรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมาแก้ปัญหารถติด
อืม อ่า
แต่การจะเอารถไฟฟ้ามาแก้ปัญหารถติดได้มันก็ต้องมีการลงทุน
ครับ
ฉะนั้นก็ต้องเอาเงินจาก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 ตัวต้นเหตุที่ทำให้รถติด
อ่าเอา
ก็คือไอ้บรรดารถคันต่างๆที่เข้ามานะฮะ
ครับ อือฮึ
ก็ต้องเก็บค่าธรรมเนียม
อ่าใช่
มาเพื่อเอามาลงทุนตัวที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระ
อืม อืม
มาแบ่งเบาภาระแล้วก็มาช่วย
ครับ อือฮึ
ลดทอน
อือฮึ
ภาวะจราจรติดขัด
อ่าและก็เป็นทางเลือกของผู้ใช้รถที่ขับรถเข้าเมืองนะ
อ่า
เพราะอ่าถ้ารถติดมากๆอ้าวฉันต้องเสียเสียตังค์ไม่พอ รถอาจจะรถติดอีก
รถก็ติดอีก เสียค่าน้ำมันอีก
อ่า เอามาจอดไว้เฉพาะที่นั่งรถไฟฟ้าไหมยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
มาจอดที่ Park and Ride ก็คือที่จอดสำหรับผู้ที่จะใช้บริการรถไฟฟ้า
อ่า อ่า
แล้วก็รถไฟฟ้ามาหานะเธอเข้ามาใจกลางเมืองเลย
อ่าใช่
ถูกไหมโอเคงั้นโมเดลมันจะเป็นประมาณนี้
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ครับ อืม
นี่มีการตั้งคำถามต่อไปว่าอ้าวแล้วถ้ากระบวนการซื้อ คืนนะฮะหรือว่าเวนคืนสัมปทาน
ครับ
ยังไม่แล้วเสร็จจะทำยังไงเพราะที่รัฐมนตรีสุริยะพูดถึงเนี่ยก่อนหน้านี้
อืม ครับ อือฮึ
ว่าจะต้องตั้งกองทุนให้แล้วเสร็จ
อืม ครับ
ไม่เกินกันยายนปีหน้าปีหกแปด
อ่าใช่ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องเร่งด่วนแล้ววันนี้รัฐนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ระบุแล้วย้ำแล้ว
อือฮึ
ว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วน
อ่าใช่ครับ
นะฮะเนื่องจากว่าได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไปแล้วก่อนหน้านี้
อืม
คำถามถ้า เวนคืนไม่เสร็จ
อือฮึ
แล้วยังไงมันตั้งกองได้ไหม
ถ้าเวียนคืนไม่เสร็จผมว่า
นะ
ครับไอ้ให้รัฐรัฐส่วนต่างไปก่อนไหม
หาก อะไรนะ
ให้รัฐจ่ายส่วนต่างไปก่อน
ก็ถูกอันนี้มันก็ตามเนื้อข่าวนะฮะก็คือถ้ากระบวนการซื้อคืนสัมปทานยังไม่แล้วเสร็จ
เออ ครับ อ่า
มันก็จะมีการใช้วิธีจ่ายชดเชย ส่วนต่างค่าโดยสารแก่เอกชนผู้รับสัมปทานไปก่อน
อ่า
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกระทรวงคมนาคมอยู่ระหว่างการผลักดัน
ครับ
ร่างพระราชบัญญัติสองฉบับหนึ่งเนี่ยคือพรบการขนส่งทางราง
ครับ
ซึ่งครม.ได้มีมติเห็นชอบไปแล้วเมื่อวันที่แปดตุลาคม
ครับ
และสองคือพรบการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วม
อือฮึ
ที่คาดว่าจะมีการเสนอต่อครม.
ฮะ
ให้พิจารณาได้ภายในเดือนธันวาคมนี้ โดยกระทรวงคมนาคมก็ตั้งเป้าหมายนะครับว่าพรบทั้งสองฉบับดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ภายในเดือนกันยายนปีหกแปดนี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
มีทางลงก่อนก่อนที่จะตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน
มันก็ต้องมีวิธีการแหละเพราะไอ้การเวนคืนสัมปทานเนี้ย
อืม โอ้โหมัน
มันก็จะมีความยุ่งยากอย่างที่เราได้เห็นกันเอ๊ะจะขึ้นได้แต่ละโครงการกว่าจะเริ่มก่อสร้างได้โอ้โหมันเจรจาต่อรองกันไม่จบไม่สิ้นแต่อันนั้นอาจจะยากกว่าเนื่องจากมันเป็นการเวนคืน
อ่า โอ้ อืม อืม
ที่ พักอาศัยที่ทำกินของคน
อ่าเพื่อสร้างโครงการ
แต่เอกชนที่รัฐเขาจะต้องไปเจรจาเพื่อขอเวนคืนสัมปทานมันมีแค่สองราย
อืม อืมอ่า
คือ บี ที เอส กับ บี อี เอ็ม
อ่าใช่
ถูกไหม
ครับ
ถ้าว่ากันตามหน้าเสือนะงั้นไอการเจรจามันก็คงจะง่ายกว่า
อืม อืม
การเวนคืนที่โดยทั่วไป
อืม ครับ
นะแต่มันก็คงต้องมีการเจรจาเทอม
อืม
นะต้องมีการต่อรองอะไรกันไปกันมาซึ่งตรงนั้นอาจจะใช้เวลา
อืม
นะฮะแต่ก็มีทางลงนะว่าถ้ามันเจรจายังไม่แล้วเสร็จก็ใช้วิธีการจ่ายชดเชยส่วนต่างค่าโดยสาร
ครับ อืม อืม
ให้กับเอกชนผู้รับสัมปทานไปพลางก่อน
อ่านะฮะอันนี้ก็ถือว่าดำเนินการภายในกันยายนปีหกแปดนะครับ